มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โอปอลสุชาตาช่วงศรีเดินทางกลับประเทศไทยอย่างสมเกียรตินะคะ ณ สนามบินสุวรรณภูมิหลังคว้ามงกุฎ Miss World 2025 ท่ามกลางการต้อนรับที่อบอุ่นจากแฟนๆ เธอปรากฏตัวอย่างสง่างามในชุดราตรีไหล่เบี่ยงโทนสีงาช้าง จากแบรนด์ SIRIVANNAVARI ผลงาน custom made สุด exclusive ตัดเย็บจากผ้ามัวเร่สุดหรู ด้วยเทคนิคจับเรสแบบกูตู เสริม detail งานปักวิจิตรโดย SIRIVANNAVARI เครื่องประดับที่ใช้นะคะเป็นเซตจิวเวลรี่ชั้นสูง โดยความร่วมมือระหว่าง SIRIVANNAVARI และ Beauty Gem รังสรรค์จากเพชรอัญมณีหายากดีไซน์ร่วมสมัย สื่อความหมายลึกซึ้ง เปี่ยมด้วยคุณค่าและความสง่างามในทุกมิติ โอปอลกลับไทย พร้อมมง Miss World สง่างามในชุด SIRIVANNAVARI ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ